小小的，就让我鱼下楼大不点儿，太大点儿了。
应该是在楼上，对，应该是在楼上。
ความเดิมตอนที่แล้ว chongqing ได้วิ่งแล้วครับจานดูสิฮะ โอ้โหย
แต่ว่าเจ้าของบ้านอาจจะเอาเรื่องเราหรือเปล่านี่อีกเรื่อง
雨太大了。
เขาอาจจะไม่อยู่หรือเปล่าอะ โอ๊ยโอ๊ยขอโทษขอโทษตกใจ คือตอนนี้ก็คือถึงขั้นตอนที่ต้องแจ้งความ เพราะว่าถ้าไม่แจ้งความกับตำรวจอะเขาจะเปิดห้องหรือขอเจ้าของห้องเข้าไปดูห้องไม่ได้
ใช่ค่ะ
ไอ้เหี้ยไม่มีอะเฟรม
เชิญชมโดรนตกที่ chongqing
ตอนที่แกมาบอกฉันฉันยังขำอยู่เลยเพราะฉันคิดว่าแกล้อเล่นอะ
ไม่ได้ล้อเล่นพี่
ฉันคิดว่าแกถ่ายเสร็จแล้วแล้วแกมาล้อเล่นอะ
ไม่ได้ล้อเล่น
โอ้ยมึงทำโดรนตกจริงเหรอไอ้เฟรม
จริง
คือเอางี้ถ่ายหน้าแกไว้เยอะๆไอ้เฟรม
อย่าลอยเยอะ
เอางี้
มันยังอยู่พี่ลูกผมยังอยู่
ถ้าเราหาเจอนะเรื่องจะไม่เกิดอะไรขึ้นโอเคไหมเฟรมไป
เอา งี้คือแพนไปไหนต่อไม่ไปแล้วจะเอาโดรน
เอา ทุกคนฟังนะตอนนี้ต้องปิดไปก่อนเลยเดี๋ยวอัปเดตนะไอ้เฟรมระวังลื่น
A few moments later.
ทุกคนเจอตึกแล้ว Excuse me. Hello. 你好.
哎，
Hey.
你好。
เปิดรูปให้เขาดูด้วย
哦，在这个房间外面，啊，你进去吗？
No, no, no. My drone here.
在那个阳台上面，在这里吗？
ตามมาก่อนเฟรมไม่รู้อะไร อ๋อ
哎，他的无人机掉了。
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
พี่โทรหาพี่บิวตี้ได้ไหม
在那个。
อ๋อ Sorry, can you talk with my friend? My friend Chinese?
บอกเขาว่าแบบพาขึ้นไปดูโดรนได้ไหม
บอกเขาว่าพาขึ้นไปดูโดรนได้ไหมที่ปีมถ่ายรูปไว้แล้วค่ะ
มีรูปให้ดู
บนตึกใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
บนตึกที่มันเหมือนเป็นอยู่ด้านนอกของห้องใครไม่รู้อะค่ะ
你好
你好，他的那个无人机丢了，然后他在
อ๋อ 对对他想让你带他去拿一下他们有照片的
啊，好的，但是这一层楼没有，可能是要看看他的图片，我再看看图片是在哪一楼。
อ๋อ 可以อ๋อ 可以อ๋อพี่พิมพ์คะเขาบอกว่าขออนุญาตดูรูปพี่รูป
อ๋อ
ที่ถ่ายหน่อยค่ะว่าโดรนตกชั้นไหนอย่างเงี้ยค่ะเพราะตอนนี้เขาไม่รู้ว่ามัน
โอเค
อ๋อ
อยู่ชั้นไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เขาไม่รู้จุดตกของโดรนนะคะ
อ๋อ ที่มีไฟบอกเขาที่มีไฟ
你这个是在楼上的。
ไฟสีแดง
มันจะมีไฟสีแดงอยู่นอกตึกอะค่ะ
对，他们说会有那个红色的灯的，所以我不知道是哪一层，我不在现场。
啊，对对对，我也帮他看一看，他是这个是在哪一楼啊？这个应该不是在这一家。
你告诉他。
อ๋อ เขาบอกว่าไม่ใช่ตึกนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อเหรอ
อ่า เป็นตึกไหนอะคะ
เดี๋ยวเขาช่วยนะคะเดี๋ยวเขาช่วยดู
ได้ครับ
โอเคค่ะ
ว่ามันคือที่ไหน
要在外面去看，不是他这栋楼。
อ๋อเขาบอกว่าไม่ใช่ตึกนี้ค่ะไปต้องไปดูข้างนอกค่ะ เขาบอกอย่างนี้
อ๋อ
哦，我知道了，我现在带他去看看。好，
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะพี่คะเดี๋ยวเขาจะพาพี่ออกไปข้างนอกแล้วเขาอยากไปดูว่ามันเป็นตึกไหนอย่างเงี้ยค่ะเขาอยู่ข้างในเขาเดา
好好，等一下，我带他去找下那个行了吗？
โอเค
ไม่ได้ว่าคือตึกไหนอะค่ะ
啊，因为他外国人。
อ๋อ thank you 谢谢
嗯，我等一会儿过来哈，在这边不是这边。
ตึกไหนอย่างเงี้ยค่ะ
นี่หรือเปล่าคะนี่หรือเปล่าคะ
เออเออ
啊，
เออนี่ปะคะ
เฮ้ยไม่ใช่พี่ถ้าจากตรงนั้นมา
应该是那边。
อยู่ไกลไหมคะพี่นะให้พวกหนูไปช่วยไหม
คืออยู่ตรงตึกที่มันเป็นตึกแบบมันเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่ว่าที่บิวตี้พี่บิวตี้ส่งมาเป็นตึกแปลกๆอะค่ะที่มันเป็นเหมือนวัดอะ
ที่เหมือนเป็น ที่มันเป็นตึกชั้นหนึ่งใช่ไหมดูเหมือนชั้นหนึ่งค่ะ
ใช่ที่ตึกชั้นหนึ่งแต่ว่ามันมีอีกหลายชั้นลงไปข้างล่างอะค่ะ
รอได้ไหมคะหรือว่าเขาจะช่วย
คือตอนนี้ไอ้เฟรมรอไม่ได้เพราะว่าหมายถึงว่าไม่รู้ว่านานไหมแต่ว่าไอ้เฟรมมันรอไม่ได้เพราะว่าแบตโดรนถ้าแบตโดรนหมดอะมันจะตัด GPS เลย
อ๋อใช่มันหาไม่ได้
Hi
งั้นเดี๋ยวหนูอยู่ในสายอย่างเงี้ยค่ะหนูให้คนจีนพาไปก็ได้ค่ะ
thank you โอเคไอ้เฟรมเป็นไงบ้างตึกไหน
ผมมันคือมันต้องอ้อมไปนิดนึงมันอยู่ตึกนี้แหละ
我们上去吧，我们上去。
อ่ะ ไม่แต่ว่าทำไงอะถ้ามันเป็นห้องคนอื่นไอ้เฟรม
นั่นดิ
ถ้ามันเป็นห้องคนอื่นอันเนี้ยค่ะต้องคุยกับทาง เจ้าของตึกเขาเรียกว่าเคาน์เตอร์ข้างล่างค่ะเคาน์เตอร์ข้างล่างก็จะโทรหาเจ้าของบ้านแต่ว่าเจ้าของบ้านอ่ะจะเอาเรื่องเราหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่อง
把伞打起来嘛，雨太大了。
อ๋อเชี่ยไอ้เฟรม
哎，Hello。
ฮะ
แล้วเจ้าของบ้านมีสิทธิ์เอาเรื่องเราด้วยเหรอเพราะว่ามันบินโดรนใช่ไหม
มีค่ะถ้าเป็นบ้านคนนะถ้าเป็นบ้านคนแต่ถ้าเขาใจดีเขาไม่เอาเรื่องอะไรเราหรอก
ไม่ เราบอกเขาว่า
อ๋อ
เขาบอกว่า
เราไม่ได้บินตรงนี้คือเรา
ไม่เป็นไร
เออแต่มันตกฝนมันตก
อะบินมาติดเออ เออเออ
คือตอนนี้ก็คือถึงขั้นตอนที่ต้องแจ้งความเพราะว่าถ้าไม่แจ้งความกับตำรวจอะ
ใช่ค่ะ
เขาจะเปิดห้องหรือขอเจ้าของห้องเข้าไปดูห้องไม่ได้
ไม่ได้ใช่
แต่ว่าตอนนี้นิติบุคคลเมื่อกี้เขาไปดูรายชื่อให้ว่าคนที่เช่านี่คือใคร
เขาเป็น ผู้จัดการนะพี่เป็นผู้ดูแลเลย
ไอ้เฟรม
เครียดวะ
ใช่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหยุดตรงนี้ก่อน คือตอนเนี้ยพี่รู้เรื่องแล้วยังนะ
ยังเพราะหนูกับเฟรมคิดว่าถ้าได้โดรนกลับไปก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นก็จะไม่บอกพี่แต่ตอนนี้สถานการณ์มันรุนแรงขึ้นเพราะว่าเรากำลังนั่งรอตำรวจมาพี่จำคุณป้าเสื้อดำคนแรกได้ปะ
อืม
คนนั้นนะเขาน่ารักมากเขาต้องไปธุระต่อเขาเลยมาฝากเราไว้ที่คุณป้าร้านขายของชำแต่ตอนนั่งรออ่ะเวลามันผ่านไปเรื่อยๆจนน้องรู้สึกว่าน้องต้องบอกพี่แล้วล่ะ
รอครับพี่ป๊อป ที่โดนติดอยู่บนตึกตอนนี้แต่ให้ฝั่งพี่บิวตี้ฝั่งใบยาช่วยแล้วครับแล้วก็มีคนที่อยู่ในตึกเขาช่วยตอนนี้ต้องรอตำรวจมาเพราะว่ามันอยู่ในห้องที่ ที่มันต้องแบบ
ที่มีคนเช่า
ใช่ที่มีคนเช่าอะพี่มันต้องแบบให้ตำรวจพาเข้าไปครับ
แต่คือตอนนี้เขาว่าช่วยโทรแจ้งความให้แล้ว
ใช่ตอนนี้เขาโทรแจ้งความตอนนี้ผมอยู่ในตึกนี่แหละพี่แล้วรอตำรวจมาครับ ถ้าตำรวจมาแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเราจะโดนแบบว่าเห็นใบยาบอกคือใบยาเขาคุยกับคนที่อยู่ในตึกนี้ให้อะเพราะคนที่อยู่ในตึกเนี่ยครับเขาแจ้งตำรวจเห็นบอกว่าจริงๆมันห้ามบินอะไรเงี้ยแต่ใบยาก็อธิบายไปว่าจริงๆอะเราไม่ได้บินเลยเพราะว่ามันเตือนว่าจุดห้ามบินเราก็ไม่ได้บินแต่ทีเนี้ยที่เนี่ยมันไม่ได้เตือนผมเลยเอาขึ้นบิน
แต่ว่าพี่ป๊อปคือเขาอะบอกว่าแต่ว่าตำรวจที่เนี่ยทำถ้าเราเป็นชาวต่างชาติอะเขาจะทำมากสุดคือการแบบ ยึด SD card หรือว่าลบฟุต SD card อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
แต่ถ้าเกิดสมมุติเขาว่าบอกว่าถ้าไม่แจ้งความอะจะไม่สามารถที่จะทำกระบวนการใดๆได้เลยกับการที่จะเอาคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตำรวจอะมันจะมีการเอาคืนได้อย่างเช่นการที่ตำรวจช่วยพาไปเจรจากับเจ้าของห้องให้เขาแบบลองให้ดูให้หน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อืม
คือตอนนี้โดรนมันยังติดอยู่ค่ะพี่แต่ว่ามันอะไอเฟรมมันบอกว่ามันอะคว่ำอยู่มันเลยทำให้มันบินไม่ได้
หมายถึงว่าติดอยู่หมายถึงว่า
คือเหมือนประมาณว่าห้องเนี้ยมันมีระเบียงออกมายื่นออกมาค่ะพี่แล้วไดโดรนเนี่ยมันไปเกาะอยู่ที่ระเบียงเขาเป็นระเบียงแบบเล็กๆออกมา
คือตอนเนี้ยพี่สัญญาณในสัญญาณในรีโมทกับโดรนอะมันยังเชื่อมกันอยู่เพราะว่าตอนเนี้ยกล้องในโดรนก็เปิดอยู่ครับแต่มันเปิดแบบกลับหัว
มันแปลว่ามันอาจจะโดนหรือไม่ก็ใบพัดมันอาจจะหัก
ใช่ครับอาจจะเป็นที่ใบพัดเพราะว่าตอนเนี้ยครับในรีโมทมันก็ขึ้นแจ้งเตือนว่าให้เปลี่ยนใบพัดแต่สัญญาณยังไม่หายครับแล้วก็ตอนเนี้ยมันอยู่ที่แบตอะพี่ตอนเนี้ยแบตโดรนเหลือ30ครับแต่ถึงแบตโดรนหายมันก็น่าจะอยู่ที่เดิมครับพี่ตอนเนี้ยแต่ผมถ่ายตรงที่มันตกไปแล้วครับ
อืม โอเคโอเคไม่เป็นไรก็ไม่มีปัญหา
ขอโทษครับพี่บอม
ก็
ไอ้ว่าไม่เป็นมันจะ
มีอะไรก็
ผมไม่ได้ตั้งใจอะ
ร้องไห้แล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
ผมจะได้พูดนะ
<laughs> มันร้องไห้แล้ว เอาคุยกับพี่ป๊อปก่อนเร็ว
รู้สึกผิด
ไม่มีปัญหา
พี่เฟรมมันร้องแล้ว
ก็ มันก็ไม่มันก็เป็นเหตุสุดวิสัยไม่มีปัญหาหรอก
ไม่เป็นไร มันบอกว่ามันเสียดายฟู้ด
ก็ถ้ามันไม่ได้มันก็ไม่ได้อะมันก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูก่อน
เออ ลองดู
เดี๋ยวหนูอัปเดตพี่ไปนะคะตอนนี้หนูนั่งอยู่ในเหมือนเป็นมินิมาร์ทของนิติคอนโดอะค่ะ
จ้า
แต่ว่าเขาว่าให้หนูรอเพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาโทรแจ้งตำรวจแล้วตำรวจต้องมา
โอเค
โอเคเดี๋ยวหนูอัปเดตนะคะ
ครับ
ไม่เป็นไรโอ้ย
พี่อุตส่าห์มาจีนนะเรา
<laughs> แก insert ฟุตอื่นก็สวย โดรนมันไม่เป็นไรหรอกมันมีแค่ไม่กี่ที่เองโดรนอะเอาฟุตอื่นมาใช้ก็ได้เฟม เดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวลองดูก่อนถ้าเกิด ไม่ได้ยังไงค่อยว่ากันอีกทีนึงโอเคไหม โอเคไปไม่เป็นไรนั่งรอก่อนณตอนนี้คือเรากำลังรอพี่บิวตี้กับใบยามาช่วยแปลนะคะแต่ว่าเราอะเจอคนที่จะสามารถเปิดห้องเข้าไปได้แล้วเหมือนเขาเป็นคนดูแลห้องนี้ พี่เฟรม ดีใจอะคือจู่ๆก็รู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยมัน ทุกอย่างมันแบบ ทุกคนช่วยกันแบบดีมากเลย เดี๋ยวทุกคนรอดูกันต่อนะ เพื่อนมาแล้วไปช่วยหน่อยเฟรมอยู่ข้างใน ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ มีคนมาช่วยแล้ว เออใช่เห็นแล้วใช่ไหมคะไฟมันกระพริบอยู่แต่ว่าตอนนี้มันเหลือแค่ประมาณ10เปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะก็คือจะต้องไปเอาโดรนที่ห้องแล้วเพราะว่าเราเจอ agent ที่เขาแบบว่าดูแลห้องนี้อ่ะอุ้ยแล้วรู้ไหมว่าการเจอ agent นี่คือแบบสวรรค์มาโปรดมากเพราะว่าเราไปนั่งรอที่ร้านขายของชำแล้วพี่ร้านขายของชำอ่ะดันรู้จักกับคนนี้พอดี เฮ้ยจะเป็นลม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้โดรนคืนมาไหม เดี๋ยวเราขอถ่ายแค่เรานะเพราะว่าเกรงใจเขามากแต่ขออนุญาตเขามาแล้วว่าเราจะถ่ายเหตุการณ์นี้ไว้ได้ Thank you. Oh, thank you. ไอเฟมอยู่
早上都弄到上面去。
我看到他们下午飞的时候天还亮起来，他给我看咋子了？
我们进别人的房间没什么关系，对吧？
他就是房主，他同意你们进就 OK 嘛。
好的，เขาเป็นเจ้าของห้อง
อ๋อโอ้เชีย
没事没事。
โอ้ยมึงทำบุญเยอะๆเลยนะ เพราะตอนแรกอะไปเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าติดต่อเจ้าของห้องไม่ได้ไม่มีแบบคนอยู่หรืออะไรแบบเนี้ยแล้วใจเสียมากเลยอะ Thank you thank you ถึงแล้วถึงหน้าห้องแล้ว
ใช่ไหมใช่ห้องนี้ใช่ไหม
ใช่ห้องนี้ใช่ไหมอะ
ยังไม่ชัวร์ต้องดู
进来吧。没事的，
要脱鞋吗？
不用。
อ๋อไม่ต้องถอดพี่เดินเข้าไปได้เลย
อ๋อ
不好意思不好意思不好意思
อุ้ยเฟยไอ้เหี้ยจะเจอจริงไหมเนี่ย
อุ้ยแต่มันตรงข้ามจริงๆนะ
โอ้ sorry sorry เฟรมเฟรม เฮ้ยไม่มีอะไอเฟรมมีไหม
พี่
ไหน
แป๊บนึง
ไอ้เหี้ยไม่มีอะเฟรม
啊，他说有板子要给他去。我是看啊，我晓得你说
มีไหม ไม่ใช่ตึกนี้ปะวะใช่ตึกนี้เหรอ
ตึกนี้แต่
ไม่มึงดูผ่านในจอดิว่าใช่ไหมเฟรม
ไม่รู้แบตหมดยัง แบตเหลือ5
ใช่ไหมไปดูมุมดิไปดูมุมดิว่าใช่มุมเดียวกันไหม
เนี่ยคือมันมองแล้วไม่เห็นมุมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เว้ย
เอ้ยอ๋อ อยู่ใต้คอมแอร์เหรอ ตรงนี้ไม่ใช่ว่ะเฟรม
มีสิทธิ์จะอยู่ข้างบนว่ะ
เนี่ยเราเมื่อกี้เรามองจากฝั่งนี้นะ
ห้องข้างบนเหรอ
ใช่มันอยู่ตรงนี้นะ
พี่เรามองจากฝั่งนี้นะ
อ๋อเหรอ เนี่ยเห็นป่ะมันอยู่เหมือนบนหลังคาเว้ยแสดงว่าต้องอยู่
นี่เห็นไหมคอมแอร์เนี่ย
หลังคานี่อ่ะพี่
แปลว่ามันต้องเป็นห้องข้างบนดิ
เราต้องขึ้นบนเพื่อลงดูลงมาอีกรอบหนึ่งถูกไหมถ้า那个卡在这个屋顶
应该是在楼上，对，应该是在楼上，
对对对你看一下
应该是在楼上，楼上那家要晚一点回来。
โอ้ถ้าเขากลับมาดึกอะพี่
24楼是吧？
对，只有他说那个你要晚一点。
คือทำได้ตอนนี้คือรออย่างเดียวค่ะพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พี่สองคนนี้นี่น่ารักมากเลยเขามาดูแลน้องเลยเหรอเนี่ย
พี่เขาน่ารักมากๆ คือพี่จำคุณป้าร้านขายของชำได้ไหม
อืม
พี่สาวเสื้อดำเนี่ยเขาเป็นเหมือนทีมเดียวกับคุณป้า พอคุณป้ารู้ว่าเรามีปัญหา ก็คือเรียกพี่คนนี้มาเลย
อืม
แล้วส่วนพี่สาวเสื้อสีเขียวอ่ะเขาเป็นคนที่ดูแลห้องนี้
อืม
ซึ่งความ Amazing ก็คือเราได้ contact พี่สาวเสื้อสีเขียวอะจาก connection ในคอนโด ไม่ได้ได้จากตำรวจ
อ๋อไม่ยังไม่ใช่ตำรวจมา
ใช่ตำรวจยังไม่มา
อ๋อ
ใช่กำลังรอตำรวจ เขากลับมาดึกเลยใช่ไหม
就是但是他
กี่โมง
回来对吧？
对对，他会回来。
啊啊，大概几点？
แต่
哎，谢姐没说出，反正比他会晚一点，9点过吧，
อยากออกไปอยู่ประมาณ
9点半左右吧。
ประมาณ3 ทุ่มครึ่งค่ะ
อ๋อ โอ๊ยโอ๊ยได้นะได้นะ
เรา เราไปอุดหนุนบ้านร้านเพราะว่านะไปกินเมี่ยนอะไรอย่างนี้ไหม
เออเออไปเออ เชียเชีย
没事的，
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณใครหน่อยได้ไหม
谢谢
แบบหมายถึงว่าขอบคุณที่ช่วยอะไรอย่างงี้
没事没事，
啊，谢谢你的帮助，我就没有你帮助，他们就找不到。
แบบ Thank you so much
没事没事。
แต่ว่าเราเอาของวันนี้ก่อนได้ไหม เอาลงไปเลยใช่ไหมโอเคโอเคโอเค Thank you thank you คือสรุปว่าไม่ใช่ห้องนี้ แต่ว่าเป็นห้องของข้างล่าง คือมันอยู่บนหลังคาของห้องข้างล่าง ตอนนี้เดี๋ยวพี่เขาอะจะไปลองเคาะประตู
อ๋อทางนี้ค่ะพี่
ห้อง ข้างล่างให้เพราะว่าเขารู้จัก เฮ้ย เขาอาจจะไม่อยู่หรือเปล่าอะ
22楼好像没有人。
โอ๊ยโอ๊ยขอโทษขอโทษตกใจ
有电话没得妈在群头不？我管说找一下房东，看看有没有租户的电话，给他们打个电话。
好的好的，谢谢。
คืออะไรเหรอคะ
นิติเขาจะติดต่อเจ้าของห้องให้ก่อนว่าข้างในมีคนไหมหรือว่าเขาปล่อยเช่าหรืออะไรยังไงหรือเปล่าค่ะใช่แล้วก็เราจะขออนุญาตเขาเข้าไปได้ไหมอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคได้ได้ค่ะได้ค่ะ
เขาบอกว่าให้เราอะไปรออยู่ที่ร้านเมื่อกี้แล้วก็เอาของอะวางไว้ที่นู่นไม่ต้องอย่างเงี้ยพี่เออ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคเชี่ยเชีย เดี๋ยวเราลงกลับไปที่เดิมนะทุกคน ใดๆกองทัพต้องเดินด้วยท้อง อันนี้คือเกี๊ยวที่เป็นของดีของที่นี่เลย
ใช่ค่ะพี่
ซึ่งทำจากแม่ครัวของคอนโดที่เป็นแก๊งแม่ครัวที่ช่วยเรา
คอนโดไหน
คอนโดที่ทำโดรนตก
เขาบอกว่าไปกินข้างนอกไม่ได้แบบนี้นะพี่ใช่ต้องกินที่นี่
แล้ว ตอนนี้เราได้ทีมแก๊งแม่บ้านแม่ครัวที่ช่วยกันแบบสุดฤทธิ์ไอเฟรมรีบกินเร็วๆกินให้เขาชื่นใจหน่อยเขาช่วย
อัปเดตเรื่องโดรนหน่อย
ตอนนี้คือเรารีบกินเพราะว่าเจ้าของห้องที่เป็น ชั้นล่างที่เราบอกว่าจะต้องไปหาเขาอีกครั้งหนึ่งอะมาแล้วเพราะเมื่อกี้ไปมาแล้วรอบนึงแล้วผิดห้อง น่าจะไหลเพราะว่ามันหอม คือนี่จริงจังนะทุกคนจริงจังนะแต่ว่าหิวไอเฟรมกินก่อนเร็วๆเราจะได้รีบไปหาเขาเร็วๆ
กินไม่ลงแล้ว
คือเมื่อกี้เขาบอกว่ากินก่อนกินก่อนเลย
เขาใจดีมาก
เขาใจดีมาก
มาจากที่ทำงานให้นะพี่
ไม่แต่ตอนนี้ฉันอยากให้แกรีบกินแล้วรีบไปเข้าใจไหม
เป็นห่วงโดรนกินไม่ลงหรอก
บอกเลยว่า2 วันที่ผ่านมากินร้านข้างนอกนะไม่จึ้งเท่านี้ทุกคนนี่แหละค่ะ
叫啥子叫？有。
อร่อยมาก อุ้ยเป็นห่วงโดนกินไม่ลง
เป็นห่วงโดรนกินไม่ลงเลย ตอนนี้กำลังจะไปดูอีกห้องหนึ่งครับเพราะว่าเจ้าของห้องเพิ่งกลับมา
แล้วเมื่อกี้ที่เราไปอ่ะมันผิดห้องนะ
ใช่เมื่อกี้ไปผิดห้องแต่ทีเนี้ยน่าจะถูกแต่ไม่รู้ว่าตรงที่มันหล่นอยู่ครับ มันอยู่ไกลขนาดไหน เพราะว่าถ้าอันตรายจริงๆก็คงต้อง ปล่อยเพราะว่าไม่อยากให้ชีวิตทุกคนไปเสี่ยง
แต่ตอนนี้เรามีที่คีบจากร้านคุณแม่ครัวเมื่อกี้
เอาคีบมา
อันนี้คือคีบร่มคีบอะไรได้เลยนะมันใหญ่มาก
คีบไม่เหมือนหน่วยเลยเหมือนกัน หน่วยพิทักษ์โดรน
พลังแขนฉันมันเหลือล้นในเฟรม อุปกรณ์อยู่ในมือเราละ
ฝั่งขวาปะ
ไม่รู้อ่ะ
ห้องไหน ห้อง
刚刚是这个
嗨，进来了，打扰了，要换鞋子不？
不用不用不用，进来了，
可以。
可以要脱鞋吗？
我看得到那个下面那么拿得到呀？
可以高吗？
在。
哎呀，
ถอดรองเท้าไหม
ถอดรองเท้าไหม
ไม่เขาบอกไม่ต้องถอดค่ะพี่คนจีน
那个那边那么拿得到？去吧，我帮你去找找那边，我看从那个角度。
โอ้ไกลอยู่นะ ไกลมากเลยพี่
那个拿得到，拿得到吗？
ดูดิ
他们不是有遥控器吗？
遥控器。
现在他们用不了的。
อยู่กันแค่เอื้อม ต้องดูอีกมุมอ่ะพี่
那个角落
นี้ใช่ไหม
อุ้ยเออได้อยู่ไอ้เฟรม
มันต้องพลิกเว้ยพี่
我知道你们就是有
ถ้าหนีบขึ้นมาแล้วต้องพลิก
一个人拉着
บอกเขาว่าหนีบขึ้นมาแล้วต้องพลิกอะพูดยังไง
人手可以伸下去。
对，
เขาบอกว่า
ต้องให้那么长。
บอกมา
因为你比较瘦小的啊。
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปดีกว่า
ไม่
ไม่
ตอนนี้สิ่งที่
ไม่เอา
เขาทำอะคือเขา
可以的，就用它。
ให้หนู
抱着他
นี่ไปแล้วอีกคนอ่ะอุ้มหนูไว้แล้วก็อย่างเงี้ยใช่
抱着
其实也容易拿的了。
กลัวเขาไม่รู้ว่าถ้าตก
เขาบอกว่าเขาอะกลัวโดนตกลงไปเขาก็เลย
它有夹子，它有个那个。
它有没有夹子？
有。
这个夹不动，它力气不够大。
ไอเฟรมเราหยิบเองดีกว่าไหม
ใช่
เราขอหยิบเองได้ไหมขอหยิบเองดีกว่า
试试吧，因为这是
它手没有那么长。
เขาบอกว่าแขนพี่สั้น
ลองดู
ไม่ลองดูก่อนไม่เพราะว่า
先试试对对。
อันนี้มีกรงเหล็กอยู่นะทุกคนมีกรงเหล็กอยู่
ถ้า关心
เฟรมใจเย็นๆนะสมาธิ
หมุน พี่หนีไม่อยู่
หนีไม่อยู่เหรอ
ใช่มันลื่น
你看看
ไอ้เหี้ยกลัวตกว่ะเฟรม
ไม่ต้องเอามืออะมือให้ถึง
ใช่ต้องมือ
ให้ผมไปยืนนี่ได้ป่าวะ
ไม่ได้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 
ให้ผมลองต้องก้มเข้าไป
เออใช่ก้มแล้วเราให้เขาจับขาไว้อะ
ช่วยกันจับขาป่ะเดี๋ยวให้พี่ผู้ชายเขา
没事，你这么下去我。
เขาบอกเขาจะจับพี่ไว้ไม่ต้องห่วง ลงมาเลยพี่เขาบอกลงมาเลย มันมีกรงมันตกไม่
太危险了。
แขนถึงไหม
เขาบอกว่าแขน
手没那么长。
แขนไม่ถึง
我的手手比你长点。
他手最长了，他的手最长。
เออใช่แขน
我真的
พี่คนนี้
我的手比你这个。
ไอเฟรมมึง save ด้วยนะ
手不行，你的手来试试。那你老婆的。
你帮我抓回去，我
พี่ให้แฟนเขาช่วยไหมช่วยดึงไว้อะ
คือต้องเขี่ยเข้ามาบอกเขาหน่อยว่าอาจจะต้องเขี่ยเข้ามา
เขี่ยเข้ามาจะล่วงไหมอ่ะ
没那么长。
ให้พี่เขาจับนะเราจับไม่ได้มั้ง
ใช่ใช่ให้แฟนเขาจับ
ไม่ถึงหรอ
อาจจะต้องเขี่ยเข้ามาบอกลอง
那我们可以先
旁边去个人给他拿起来。
ได้ไหมเฟรม
น่าแต่มันหนีไม่ขึ้น
可能搞到里边来了，安全了。
对。
เฟรมแป๊บนึงถ้าทำมีคน save ไหม
要进财了。
没有，我把窗户搞过来的。
เขาบอกว่าเขาจะดัง
搞得过来的。
มีคน
คือผมมาขยับเข้ามาแต่มันหนีไม่ขึ้นเพราะว่ามันลื่นพี่
ฉันลองไหม
จะเสี่ยงพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองหาวิธีก่อน
คืออุ๊ยไอเฟรมเกือบแล้ว
อะไรอ่ะ
อีกนิดเดียวอ่ะเกือบถึงโดนแล้ว
ใช่มันนิดเดียวมากเลยพี่
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล
你骑上来，我帮你接。
我觉得你这用这个把它
เขาบอกให้พี่คนนั้นคีบแล้วก็เดี๋ยวเขาจะจับเอา
顶起来一点点就行了。
อ๋อไอเฟรมคีบแล้วเขาจะจับ
对对对，就这样。
ได้เหรอไอ้เฟรมไอ้ใจเย็นไอ้ใจเย็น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 
他一个人提着，旁边应该成功了。
ขอบคุณพี่ขอบคุณ
ดีใจ
ฮีโร่ของพวกพี่เลย
太好了，太好了
Thank you thank you 谢谢谢谢แล้วไปมาตรงไหนพี่อะ
นี่ไงใบพัดแตกสองฝั่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
坏了没？
应该不，应该不，没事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 。
人家精彩了。
ไอ้เฟรมมึงก็เลยไปเลย谢谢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  thank you so much 谢谢 thank you
好，没关系。
Thank you so much ขอบคุณนะคะ谢谢 thank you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  ทุกคนได้โดนแล้ว
ไหนพี่เป็นบอกว่าผมร้องไห้ไง
ได้โดนแล้วอ่ะ
นี่พี่ขอบคุณพี่บิวตี้
还好找回来了。
ผมไม่มีสองคนนี้ก็คือคุยไม่รู้เรื่อง
多亏了那个好朋友。
ไปเลย
ในที่สุด กลับมาถึงพร้อมโดน พี่อ่ะนึกภาพถ้าเราไม่ได้โดนกลับมาสีหน้าจะเป็นอย่างนี้ไหม
นั่นน่ะดิ แล้วถ้ามีคนดูมาถึงตรงนี้
จะเอ็นดูเราไหมนะ
จะมีใครคอมเมนต์ให้พิมพ์กับฟิล์มบ้างไหมนะ
เดี๋ยวไปเจอกันตอนเจอพี่ป๊อปครับทุกคน
ขออีกขออีก
Welcome back
ชีวิตติดคอนเทนต์
ไม่เป็นไร
กลับมาได้แล้ว
พี่
ไปเล่นละครใส่พี่น้องก็เหรอ
พี่ฟังนะ น้องไม่ได้คิดภาพที่พี่เปิดมาแล้วจะมีกล้องอยู่เลยอ่ะ แล้วฝั่งนี้ก็ถือกล้อง
คือมีอยู่แล้วค่ะ
ชีวิตติดคอนเทนต์
อัปเดตอยู่ตลอดเวลา
พี่เมื่อกี้เหมือนอยู่ในซีรีส์อ่ะ เอางี้พี่พจน์อานนท์เอาไปทำหนังหน่อยขอร้อง สนุกมากแล้วเมื่อกี้ตัวละครแบบสนุกกันมาก จริงๆ อยากให้เล่าให้ฟังมาก
ก็นี่แหละครับถ้าโดรนไม่ตกคราวนี้คนที่อยู่คนละฟ้าคนละชีวิตคงไม่ได้เจอกันจริงๆแหละครับเวลา7ชั่วโมงที่หายไปนี่คือเด็กๆได้เจอกับความงดงามระดับ A5 ของฉงชิ่งจริงๆนะครับตั้งแต่ป้าเสื้อดำคนแรกแก๊งป้าร้านชำเจ้าของห้องทั้งหมดโดยเฉพาะเจ้าของห้องที่โดรนเราตกเขารีบออกจากงานเร็วมาเพื่อดูเราเลยจริงๆนะครับเพราะทางป้าร้านชำบอกเขาไปว่ามีเด็ก2คนกำลังขวัญเสียตื่นตระหนกอยู่จริงๆแล้วเรื่องราวมันยาวนานกว่านี้มากครับเราถ่ายมาได้บ้างไม่ได้บ้างตอนสุดท้ายตำรวจที่มาที่ตึกเราก็ไม่ได้ถ่ายไว้เลยนะฮะแต่บอกอย่างนี้ว่าเขาไม่ได้มาเพื่อจับเรานะครับเขามาเพื่อดูแลว่าเขาจะช่วยอะไรเราได้บ้างเอาจริงๆโดรนเราตกเพื่อโดนคนฉงชิ่งตกเต็มๆนะฮะถึงนาทีนี้แล้วเราทั้ง3คนบอกได้เต็มปากว่าหลงรักฉงชิ่งแบบเต็มหัวใจเลยจริงๆเจอกันใหม่ครับฉงชิ่ง